อ้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ครูหมีมีเรื่องเล่า จะอยากจะมาคุยกันถึงเรื่อง สอนเด็กให้เป็นผู้ประกอบการ ต้องเริ่มที่เรื่องการเงินครับ วันนี้เนี่ยครูหมีก็เลยมาเล่าว่าตอนที่ครูหมีไปสอน ครูหมีก็ใช้หลากหลายวิธีการในการที่จะสอนน้องเด็กๆ ว่าการเป็นผู้ประกอบการนั้นเนี่ย จะจำเป็นจะต้องมีหลักสำคัญอยู่หลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการ การจัดการองค์กรนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการเงินนะครับ คราวนี้เนี่ยครูหมีก็เลยว่า เอ๊ะ มาทำคลิปให้ให้ฟังกันดีกว่าว่า เรื่องการเงินเนี่ยกับการเป็นผู้ประกอบการ แต่ไม่ใช่แค่การเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวนะครับ การคนที่จะเป็นฟรีแลนซ์ คนที่เป็นการรับจ้าง เรื่องการเงินก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันครับ แต่การเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยหรือว่าการที่จะเป็นเจ้าของเองเนี่ย เรื่องการเงินนี่คือหัวใจหลักสำคัญของการจัดการนะครับผม งั้นการที่เราจะเริ่มสอนเด็กๆเนี่ยเราควรจะทำกันยังไงกันบ้างนะครับผม โอเค วันนี้ครูหมีก็มีตัวสไลด์มาเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าการทำ personal finance หรือว่าเป็นการจัดการเรื่องการเงินส่วนตัวเนี่ย ของเด็กที่อยากจะเริ่มเข้ามาเป็นผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าเด็กที่อยากจะ เป็นเจ้าของทำฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ ต้องเริ่มดูจากอะไรบ้างครับ เริ่มต้นเนี่ย ต้องดูก่อนว่าสุขภาพทางการเงินของน้องๆแต่ละคนหรือว่าผู้อยากคนที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ เป็นยังไงบ้าง สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพดูจากการจัดการการเงินเนาะ ดูจากว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะไปทำเนี่ย มีรายได้มากน้อยขนาดไหน เรื่องการตั้งงบประมาณ พวกนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกัน แต่สุขภาพการเงินมีความสำคัญที่สุดครับ สุขภาพการการเงินเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าเราจะมีเงินใช้ในอนาคตเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะต้องจัดการกับมันยังไงนะ สุขภาพการเงินนี้มีความสำคัญมาก เรื่องสุขภาพการเงินนะครับ มันก็ไปส่งถึงเรื่องการออม อ่า การออมเงินนะครับ แล้วก็ออมก่อนใช้ อันนี้มีความสำคัญมากเลย ต้องออมก่อนใช้ คือพูดง่ายๆว่าเราได้เงินมานะครับ ตัดส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้ อ่า อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราจะทำบัดเจ็ตนะครับ หรือทำงบประมาณในการใช้สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่ว่าเราเนี่ย จะจัดการเรื่องการเงินโดยการที่ว่าตั้งบัดเจ็ตไว้นะครับ อ่า อย่างเช่น สมมติว่าเรามีเงินก้อน หนึ่งร้อย บาทนะ ใน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เรามีการตัด เก็บไว้ก่อนเลย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาแบ่งส่วนว่าไอ้ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของเราเนี่ย เราจะจัดสรรปันส่วนกับมันยังไง ใช้กินเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้การเดินทางเท่าไหร่ ใช้ในการเก็บเงินไว้เพื่อซื้อของเท่าไหร่ ใช้ในการทำลงทุนเท่าไหร่ นี่คือการทำบัดเจ็ตหรือทำงบประมาณของแต่ละอย่างไหมครับ ก็แสดงว่า เมื่อเวลาเราอยากจะเดินทางเราก็เอาเงินจากส่วนที่เราเป็นเงินเงินเดินทางมาใช้ ในส่วนของถ้าสมมติว่าเราอยากจะกิน เราก็เอาส่วนของเรื่องอาหารเข้ามาใช้ ส่วนของการซื้อของเล่นแล้วก็เอาเงินส่วนของเรื่องการซื้อของเล่นมาใช้ เนี่ยแหละมันคือหัวใจหลักของการทำงานไอ้ทำเงินทำการจัดการการเงินของเรานะครับคือการจัดสรรปันส่วนเป็นส่วนๆทำงบประมาณไว้ว่าเราจะไม่ใช้ในแต่ละเดือนเราจะไม่ใช้เงินเกินเท่านี้เท่านี้นะครับผม เพราะว่ามันก็มาส่งต่อถึงเรื่องการใช้เงิน เมื่อเรารู้แล้วว่า อ่ะเรามีเงินหนึ่งร้อยบาท เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะ เราจะเก็บก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บก่อน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ แล้วเราจะใช้ในสัดส่วนของแต่ละส่วนเท่าเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็มาจากการกันการที่จะใช้เงินให้ดี ก็จะต้องเป็น spending money wisely ที่เขาพูดว่าการใช้เงินอย่างชาญฉลาด การซื้อของที่มีมูลค่า ดี ไม่ตกต่ำลงไปนะครับ การซื้อของกินของใช้ที่ไม่ราคาแพงเกินไปหรือพอดีกับสิ่งที่เรามี งั้นแสดงว่าสุขภาพทางการเงินกับการใช้เงินเนี่ยมันต้อง balance กันครับ การ spend money wisely หมายถึงว่าการใช้เงินอย่างชาญฉลาดก็คือเราจะไม่ใช้เงินล่วงหน้า เราจะใช้เงินในการ budget ที่ดีในอยู่ที่ส่วนที่ดีก็คือ budget ที่เราตั้งไว้หรืองบประมาณที่เราตั้งไว้นะครับใน proportion เท่านั้นอย่างสมมติว่าเราจะใช้ค่าเดินทางกับค่ากินที่รวมกันแล้วอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใช้อยู่เท่านั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เกินไปกว่านี้นะครับแล้วจะไม่ดึงเงินก้อนอื่นมาใช้นะเราก็คือฟิกไว้เท่านี้เลยนะครับผม การซื้อของ การจ่ายภาษีนะครับการจัดการเรื่องภาษีก็มีความสำคัญเหมือนกันเป็นการใช้เงินออกไปเพื่อให้ ใช้เงินอย่างชาญฉลาดเราจะประหยัดภาษีแบบไหนนะครับเราไม่ได้โกงภาษีนะครับเราประหยัดภาษีนะฮะอันนี้การเป็นผู้ประกอบการต้องรู้ เพราะอะไรเพราะว่าการที่เป็นผู้ประกอบการในอนาคตเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นที่เราจะเล่ากันถึงในวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะไม่มีใครมาจัดการให้เรานะครับเราต้องเป็นคนจัดการเราเองดูแลตัวเราเองนะครับและเราต้องมีความรู้ในเรื่องการจัดการการเงินได้อย่างดีนะครับ เป็นภาพกว้างก่อนนะวันนี้เรามาคุยถึงภาพกว้างเนอะนะครับ สิ่งแรกที่เราเรียนรู้ก็คือการออม การออมก่อนใช้นะครับ การที่เราจะต้อง อ่า เก็บเงินเป็นพอเขาเรียกว่าใช้เก็บเงินเป็น proportion นะครับการใช้เงินเฉพาะส่วนที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ หรือเรามาคุยกันถึงเรื่องบ้านอีกข้อที่สามก็คือเรื่องบ้านนะครับหรือว่าการใช้ทรัพย์สินอื่นๆเราจะต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปทำธุรกิจเป็นของตัวเราเองแล้วเนี่ยหรือว่าเราย้ายออกไปแล้วเนี่ยเราควรจะเช่าบ้านดี หรือเราควรจะซื้อบ้านดีนะครับ การซื้อบ้านการเช่าบ้านมีสัดส่วนที่มีความสำคัญเหมือนเหมือนกันนะครับผมการแต่แล้วก็มีความแตกต่างกันเหมือนกัน การเช่าบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า ตัวการเช่าเนี่ยเราก็แค่เอาเงินมีเงินก้อนหนึ่งนะครับ เราก็ไป ไปวางไว้กับเขานะครับ หรือว่าจ่ายเงินล่วงหน้า สามเดือนสมมติเป็นต้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเช่าได้ โดยที่เราไม่ต้องไปดูเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องสถานะการเงินของเรา จากทางแบงค์นะครับ ผู้เช่าเราก็สามารถถ้าเรามีเงินก้อนเราสามารถไปวางให้ผู้เช่าก่อนล่วงหน้าสามเดือนนี้เป็นต้น เราแสดงว่าถ้าเราจะไปเช่าที่ไหน ไม่ว่าจะเช่าทำออฟฟิศ ไม่ว่าจะเช่ามาใช้ในการอยู่อาศัยหรือเช่าเพื่อครอบครัวนะครับ แสดงว่าการที่จะไปเช่าที่ที่หนึ่งนั้นน่ะ เราก็ต้องดูว่าเรามีเงินล่วงหน้า ก็คือต้องมีเงินก้อนเนี่ยแหละล่วงหน้า เพื่อจะไปจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไว้ที่เขา แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ จ่ายค่าเช่าของแต่ละเดือนนะครับผม จ่ายค่าเสียหายนะ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องจัดการกันไว้ งั้นแสดงว่าคนที่จะเป็นผู้ประกอบการก็ต้องมีการจัดการตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยแบบเช่า หรือว่าออฟฟิศแบบเช่า หรือจะเป็นที่อยู่อาศัยแบบซื้อ หรือออฟฟิศแบบซื้อ ทั้งคู่นะครับจะต้องมีการจัดการเงิน ในการคิดล่วงหน้าหรือการเก็บเงินล่วงหน้านะครับ ให้รู้ว่าเราจะต้องใช้เงินกับ การเช่าหรือการซื้ออย่างไรนะครับ ในส่วนของการซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันก็จะมีการตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับ เครดิตบูโรเนอะหรือว่าสถานะทางการเงินของเรา หรือเป็นหนี้ของเราที่อยู่ตามสถาบันการเงินต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครมีบัตรเครดิตก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่าเราเรียนรู้แล้วแหละว่าโอเคเราต้องการเก็บเงินนะครับ แต่ไม่มีใครใครไม่ได้ระวังตัวเรื่อง personal finance เรื่องเรื่องเรื่องการจัดการเรื่องการเงิน การใช้บัตรเครดิตเกินตัว คุณเป็นหนี้บัตรเครดิต โอกาสที่จะถูกปล่อยกู้ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่พนักงาน แน่นอนคุณก็โอกาสที่จะขอกู้เงินเพื่อซื้อหรือทำธุรกิจก็ค่อนข้างยากนะครับ อันแสดงว่าการที่จะกู้คุณก็ต้องรู้ว่าแหล่งรายได้คุณมามาแบบไหน คุณทำออนไลน์ไหม คุณคุณทำออนไลน์ การเดินบัญชีทางด้านออนไลน์นะครับ คุณมีหลักฐานในการ ได้ทางรายได้ทาง YouTube หรือรายได้รายได้ทางรายได้ทางการซื้อของ หรือว่าขายของผ่าน Shopee Lazada หรือ TikTok อะไรพวกนี้นะครับ นี่แหละก็คือหลักฐานที่เราจะเอาไปขอกู้นะครับ หรือคุณตั้งบริษัท ตั้งบริษัทขึ้นมา บริษัทเองก็ต้องมีอายุ สอง ปีขึ้นไป เพื่อที่จะ ในการไปดำเนินขอการขอกู้ แล้วต้องใช้เงินในบัญชีหรือว่าการเดินบัญชีเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปโชว์เขาว่าเรามีความสามารถในการผ่อนได้ งั้นเรื่องพวกนี้นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราก็ต้องรู้ว่าเรามีความสามารถในการเช่าหรือเรามีความสามารถในการซื้อเพื่อในการอยู่อาศัยหรือการจัดตั้งบริษัทนะครับ อันนี้เราก็ต้องมีการให้ทำความเข้าใจกับน้องๆเขาก่อนนะครับ หรือแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เป็นข้อที่สี่ที่ผมคิดว่าหลากหลายน้องๆหลายๆคนเนี่ยไม่ได้นึกถึงเวลาตอนที่เราไปสอนในห้องเรียนนะครับ เขาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเรื่องสุขภาพพวกหนูเนี่ยมีความสบายอยู่แล้ว เพราะว่าแข็งแรงไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับ งั้นสิ่งที่เราได้สอนเข้าไปในห้องหรือบอกน้องๆเขาเนี่ยว่าเราเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยมันเป็นการหรือว่าพวกประกันทางด้านสุขภาพเนี่ยมันเป็นการจัดการประกันสุขภาพในช่วงวัยแต่ละในช่วงแต่ละวัยนะครับ ในช่วงวัยต้นๆหรือเป็นวัยรุ่นต้นๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดก็จะเป็นพวกอุบัติเหตุนะครับแต่ปัญหาสุขภาพยังไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่งั้นเราอาจจะใช้พวกประกันที่เป็นประกันออมทรัพย์แล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพน้อยหน่อยเน้นเรื่องประกันอุบัติเหตุนะครับแต่พอเราสามสิบห้าเราเริ่มอายุมากขึ้นหรือว่าสามสิบอายุมากขึ้นเราก็ต้องปรับแบบประกันของเราให้เข้าไปสู่ในประกันที่มันเป็นประกันเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับอุบัติเหตุยังอาจจะยังคงเดิมแต่ออมทรัพย์ลดลงเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องเพราะว่าอายุสามสิบขึ้นไปปัญหาเรื่องสุขภาพสูงขึ้นครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมเนี่ยประกันสุขภาพมันถึงมีความจำเป็นสำหรับผู้ประกอบการเพราะผู้ประกอบการเองเนี่ยพึ่งพาการรักษาหรือเงินการรักษาจากตัวเราเองนะครับหรือจากพ่อแม่นั่นเองงั้นแสดงว่าถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพเราไม่สามารถไปเบิกกับใครได้เราต้องควักเงินจากตัวเราเองมาใช้จ่ายประกันสุขภาพนะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันเลยมีความสำคัญว่าคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจจะแตกต่างจากคนที่เป็นพนักงานบริษัทเพราะว่าพนักงานบริษัทเนี่ยคุณยังมีประกันสุขภาพเนาะพนักงานบริษัทยังมีประกันสังคมนะครับแต่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองคุณเป็นฟรีแลนซ์คุณขายของต่างๆคุณจะมีปัญหาเรื่องประกันนะครับเพราะว่าเวลาคุณเจออุบัติเหตุต่างๆไม่ว่าทางสุขภาพทางร่างกายนะครับคุณต้องควักเนื้อมันออกมางั้นแสดงว่าสิ่งที่คุณใช้หรือว่าหาเงินมาตลอดคุณจะถูกจ่ายตรงนี้ออกไปนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการลงทุน ถามว่าทำไมเนี่ยคนเป็นผู้ประกอบการถึงต้องเข้าใจเรื่องการลงทุนด้วย เพราะว่าการลงทุนมีความสำคัญมากๆครับ เงินเนี่ยถ้าเราออมอย่างเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าอัตราส่วนการที่ว่าจะทำให้เงินงอกเงยมันน้อยมาก งั้นการลงทุนเนี่ยมันบวกถึงเรื่องการออมด้วยดอกเบี้ยทบต้นครับ จะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันคือการเอาต้นบวกดอกเบี้ยในเดือนแรกนะครับ มาทบกันอยู่ในเดือนที่สอง แล้วทบต่อไปเดือนที่สาม ทบต่อไปเดือนที่สี่ ทบต่อไปเดือนที่ห้า มันเป็นพลังอันทรงพลังครับ พลังอันทรงพลังหมายความว่ามันเป็นพลังอันมหาศาลของดอกเบี้ยทบต้น งั้นการที่เราเอาเงินทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เราเก็บอยู่กับตัว มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่เกิดดอกเบี้ย มันก็อยู่แค่นั้น การที่มันเป็นดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ทุกๆเดือนเราใส่ ทุกๆเดือนเราใส่ แล้วก็ทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ ทบแต่ละเดือนไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ตรงนี้แหละครับ มันเป็นพลังอันมหาศาล ทำให้เงินมันงอกเงย และมันดีขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องดอกเบี้ยทบต้นที่เราต้องทำทุกๆเดือนนะครับ การลงทุนหรือว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในหุ้น การลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้เงินงอกเงย แต่มันก็มีความเสี่ยงครับ แต่ถ้าเราไม่ทำเลย เราจะเจออัตราเงินเฟ้อ ซึ่งมูลค่าของเงินในอนาคตข้างหน้าจะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ พูดง่ายๆว่าของมันแพงขึ้นนะครับ ของแพงขึ้น เรามีเงินเท่าเดิม มีเงินห้าบาท ของมันขึ้นหกบาท ในอดีตเรายังซื้อซื้อของได้สักอย่างหนึ่งนะครับ ห้าบาทเราซื้อ เอ่อ ปาปริก้าได้เนาะ แต่พอสมมุติว่าปีหน้าขึ้นเป็นหกบาท ห้าบาทเราซื้อปาปริก้าไม่ได้แล้ว งั้นแสดงว่ามูลค่าเงินมันลดลงนะครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการจัดการเรื่องการลงทุนไว้ด้วย เพราะว่าการลงทุนมันทำให้เงินงอกเงย มาช่วยสู้กับพวกอัตราเงินเฟ้อนะครับ แต่การลงทุนอย่างเดียวมีความเสี่ยง หมายถึงว่าเราเอาเงินไปลงในหุ้นตัวเดียว เราเอาลงเงินหุ้นอย่างเดียว ไม่ไปลงทุนในกองทุนรวม ไม่ลงทุนในอื่นๆ มันก็เกิดความเสี่ยง เพราะว่าเราเอาไข่ใส่ในตะกร้าใบเดียวนะครับ มันก็ควรจะต้องมีกระจายพอร์ต เพื่อเมื่อถึงเหตุการณ์ที่หุ้นตก เรายังมีอาจจะมีกองทุนรวม หรือว่าจะมีเป็นพวกพันธบัตรรัฐบาล หรืออาจจะมีเงินพวกเงินออมต่างๆ ที่ป้องกันความเสี่ยงไว้นะครับ คล้ายๆคนเขาพูดว่าถ้าเอาเงินไปลงในพวก บิตคอยน์ ล่ะ คริปโตเคอเรนซีอ่ะ มันดีไหม คริปโตเคอเรนซี ณ ปัจจุบันยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันครับ งั้น ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปลงควรแบ่ง proportion นั้นไว้ ถ้า proportion อย่างเช่น เราเอาเงินลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หรือว่าสัก สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งเดือน ไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี้ย หรือว่ามีร้อยหนึ่งเราลง ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทหายไป ไม่กระทบอะไรกับเราเลย นี่แหละครับ คือต้องแบ่งส่วนไว้ แล้วคิดเสมอว่าเงินตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะหาย ถ้าเราไปลงทุนกับสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงมากๆ นั่นเองจะต้องมีการจัดการนะครับ มีการแบ่งพอร์ตเอาไว้ หรือว่า portfolio ของเรา หรือว่าหน้าตาของ เขาเรียกว่าหน้าตาของการลงทุนของเราเนี่ย ทั้ง ทั้ง ทั้งระบบเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะมีเสี่ยง เสี่ยงอาจจะเป็นแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะเป็น secure แล้วแต่ช่วงอายุด้วยนะครับ เด็กๆ เราสามารถเสี่ยงได้ โตขึ้นมาเสี่ยงลดลง พอแก่แล้วต้องลดลงความเสี่ยงไปอีกนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถให้เงินมันสูญหายไปได้ แสดงว่าถ้าเราเด็กร้อยหนึ่งเราเสีย ยี่สิบ บาท โอ้ไม่เป็นไร เด็กสบายมาก เดี๋ยวหา ยี่สิบ บาทใหม่ก็ได้ พอวัยกลางคนนะครับ ร้อยหนึ่งเสีย ยี่สิบ บาท เริ่มรู้สึกว่า เออ ยี่สิบ บาทก็เอาไปซื้อของได้ตั้งเยอะนะครับ แต่พออายุมากขึ้นแล้ว หรือแก่แล้วเนี่ย ร้อยหนึ่งเราก็ไม่อยากเสียสักบาท ยี่สิบ บาทก็ไม่อยากเสียนะครับ เพราะว่า ยี่สิบ บาทเราสามารถจะใช้ได้ไปอีก สมมุติว่าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะสามารถใช้ไปได้อีกเดือนนึง สองเดือนก็ได้นะครับ ซึ่งเขาไม่อยากเสีย ไอ้ตรงนี้แหละ คือตัวที่เราจะต้องมีการจัดการนะครับ ไม่ให้มันหายไป แล้วก็ต้องปรับตามช่วงอายุด้วยครับ โอเค ตัวสุดท้ายที่อาจจะต้องบอกน้องๆไว้เหมือนกันว่า ถ้าเราจะทำประกอบการเป็นธุรกิจเองแล้วเนี่ย เรื่อง เรื่องวิว หรือว่าเขาเรียกว่าเรื่องการเกษียณอายุนะครับ เรื่องการเกษียณอายุ มันเราต้องมองภาพยาวๆนะครับ ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ย เราจะมีการเกษียณอายุ เราอยากเกษียณอายุแบบไหน ยังไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องมีเงินเกษียณอายุไหม หรือนู่นนั่นนี่นะครับ แต่เราอยากตั้งคำถามแรกเลยว่าเราอยากจะเกษียณอายุแบบไหน งั้นเราจะปรับพอร์ต แล้วตั้งเบนเข็มหรือตั้งหัวเรือให้ไปในทิศทางนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มันสำคัญมาก เพราะว่าภาพทั้งหมดนะครับที่เราทำงานมา เราอยากรวย เราอยากรวย หรืออยากมีความประสบความสำเร็จ เพราะเราอยากเกษียณอย่างที่ดี งั้นแสดงว่าสิ่งที่ผมมักจะฉายภาพ ให้น้องๆในห้อง ได้คุยเล่นกันก่อนว่า คุณอยากจะมีภาพตอนชิลๆ ตอนแก่แบบไหน ให้เขาคิดเล่นๆครับ ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าภาพเกษียณอายุ ภาพเกษียณอายุเนี่ย มันก็เปลี่ยนได้ตามช่วงอายุ ช่วงหนึ่งเราอยากเป็นแบบนี้ อีกช่วงหนึ่งเราอยากเป็นแบบนี้ ไม่มีปัญหาครับ แต่เราอยากให้เขาเห็นภาพก่อน แล้วค่อยดึงกลับมาว่าเราต้องเริ่มต้นกันแบบไหน งั้นการเกษียณอายุก็เป็นความสำคัญเหมือนกันครับ ว่าเราอยากเกษียณในเมือง เกษียณนอกเมืองต้องใช้เงินเท่าไหร่ พอใช้เงินเท่าไหร่ เราต้องมีเงินเท่าไหร่ของแต่ละเดือน แล้วค่อยย้อนกลับมา งั้นเราออมอย่างเดียวไม่ได้นะ ถ้าเราอยากจะมีเงินเพื่อเกษียณอายุแล้วอยู่ไปอีก ยี่สิบ ปี เราออมอย่างเดียวไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องมีการใช้ดอกเบี้ยทบต้น มันจำเป็นต้องมีการลงทุน มันจำเป็นต้องมี passive income การไปทำที่เพื่อปล่อยเช่านะครับ ซื้อที่ทำห้องเช่าต่างๆนะครับ การลงทุนพวกนี้เพื่อให้ได้ passive income ในขณะที่เราอาจจะเกษียณอายุก็ได้นะครับ แต่ณตอนเกษียณอายุต้องไม่มีหนี้ เพราะถ้ามีหนี้แล้วเงินอาจจะไม่พอก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันต้องฉายภาพให้เขาเห็น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราเป็นผู้ประกอบการเองแล้ว เราต้องส่งให้เขาได้รู้ว่า หรือว่าต้องสอนให้เขาได้รู้ว่าการเป็นผู้ประกอบการเอง คือการรับผิดชอบเรื่องการเงินเอง การรับผิดชอบเรื่องจัดการจัดการเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเอง เพราะเราไม่มีประกันบริษัท เราไม่มีกองทุนที่เราต้องถูกบังคับให้เอาลงไปนะครับ เราไม่มีเงินเกษียณอายุที่มีคนจัดการและเก็บไว้ให้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องจัดการด้วยตัวเอง มีวินัยทางการเงินด้วยตัวเอง เพื่อที่จะให้มีเงินพอสำหรับเกษียณได้ครับผม อ่ะ งั้นวันนี้เราเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าสิ่งแรกก็คือเราต้องดูสุขภาพการเงินของตัวเองก่อน เรื่องการออม การจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรเงินนะครับ การใช้เงินอย่างชาญฉลาด การใช้เงินตามที่เราตั้งงบประมาณไว้ การดูว่าเราจะเช่าสินทรัพย์ หรือเราจะซื้อสินทรัพย์บ้านนะครับโทษที เราซื้อบ้านหรือเช่าบ้านนะครับ ในการทำประกอบธุรกิจ ถ้าจะเช่าบ้านก็ต้องมีเงินเก็บเงินเพื่อกองไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเช่าออฟฟิศนะ ก็มีเงินกองไว้ก่อนจ่ายเงินล่วงหน้าค่าตกแต่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อเราก็มีการ run statement นะครับ หรือว่าการจัดการว่าบริษัทเราเปิดมา สอง ปีแล้ว ต้องโชว์แหล่งรายได้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือว่าการที่จะมี YouTuber Subscriber นะครับ การจัดการเรื่องประกันมีความสำคัญมาก เพราะว่าไม่มีใครมาดูแลเรานะครับ เราต้องดูแลด้วยตัวเอง งั้นการจัดการประกันสำคัญมากนะครับ การแบ่งพอร์ตเรื่องการลงทุนไว้ มันทำให้เงินงอกเงย ไม่ใช่แค่การออมเดียว ทำให้เงินงอกเงย การลงทุนมีความสำคัญนะครับ แต่การลงทุนต้องไม่ประมาท และการแบ่งพอร์ต เพื่อให้การลงทุนนั้น balance แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราไปฉายภาพให้เห็นในอนาคตว่าเราอยากจะเกษียณอายุแบบไหน เพื่อในการเกษียณอายุเราจะได้มีเงินและมีการจัดการในชีวิตเราได้อย่างดีนะครับผม โอเค วันนี้นะครับเราก็มาคุยกันถึงเรื่องการจัดการการเงินนะครับ หรือการสอนเด็กให้เป็นผู้ประกอบการให้ต้องเริ่มต้นที่การเงินนะครับผม หากใครมีคำถามอะไรทิ้งที่คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย